안녕하세요, 리사입니다. 저는 현재 셀린 뱅콕 시암 paragon store reopening 와 있습니다. 잘 보고 갈게요.
แสของลิซ่าที่พารากอนนะครับสร้างแรงกระเพื่อมขึ้นเทรนด์ที่จีน จนคนจีนงงว่าขึ้นอะไรวันเว้นวัน แถมมีคนอ่านมากกว่า 30 ล้านครั้ง ส่วนช่างแต่งหน้าของลิซ่านั้นรู้แล้วว่าเป็นทีมจากชุดใด และคลิปนี้สนับสนุนโดย Netflix Premium ราคาเริ่มต้นที่ 139 บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ 4K Ultra HD จาก NF Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก 4K เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินคักฟินแน่ปานไม่เล่นในสูเบิงพุนละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ ประวัติไม่มีการหายวุ้ยมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ID Line เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง ARAI CHANAL นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น 50,000 บาท กับกิจกรรมได้เลยฟรีๆสอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลยครับกราบสวัสดีคนไทยอจารีทุกคนครับ ผมนาย Channel ครับ กระแส Celine with Lisa and Bogum กับการเปิดสาขา Celine ที่พารากอนประเทศไทย เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม เป็นกระแสที่แรงมากในโลกโซเชียล และน่าจะแรงไปอีกหลายวัน โดยที่พารากอนนะครับวันนี้คือคึกคักกันตั้งแต่เช้าจนถึงมืดค่ำกันเลยทีเดียว และการปรากฏตัวของ Global Brand Ambassador นะครับของลิซ่าก็คือสวยฉ่ำก็คือดีดี และเจ้าของสถานที่จัดงานครับอย่าง Celine และก็พารากอนก็อำนวยความสะดวกหลายสิ่ง จะมีแต่ความสุขกันทั่วท้องบริเวณที่จัดงาน และลิซ่าอิมแพกนั้นก็ทำให้พนักงานข้างในนะครับโอ้ถึงกันอยู่กันไม่ติดเลยทีเดียว จับมือถือถ่ายรูปกันรัวๆคิดเอาเถอะว่าเธอนั้นกระชากใจคนรอบข้างได้ดีขนาดไหน และวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวมไปถึงเจ้าพนักงานนะครับยืนหันหลังให้กับลิซ่าแล้วก็หันหน้าไปหาผู้คน พร้อมกับกลุ่มรักษาความปลอดภัยเดินนำเธอและก็ตามเธอไป คือรู้เลยว่าใส่ใจและก็เตรียมการมาอย่างดี อารมณ์คืออารักขาคนสำคัญระดับโลกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเจ้าหน้าที่นะครับที่มีนับร้อยร้อยคนวางตำแหน่งเป็นระยะระยะ นี้จะทำให้รู้สึกว่าเป็นการให้เกียรติและก็ใส่ใจลิซ่ามากๆด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการประกาศศักดาต่อสื่อมวลชนหรือว่าคนทั่วไปว่า นี่คือบุคคลสำคัญของ Celine และเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกที่ควรค่าแก่การอารักขา และพิเศษไปกว่านั้นก็คือที่นี่คือบ้านเกิดของลิซ่าด้วย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่างานวันนี้หาที่ติไม่ได้เลยจริงๆ ตั้งแต่ตัวลิซ่าไปถึงสถานที่จัดงาน และลุคของลิซ่าวันนี้นะครับคือแม่เสือสาวในตาสวย คือที่สุดของงานจาก hedi Slimane ในคอลเลกชันเปิดตัวในปี 2024 นี้จริงๆ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาอวยเลยขนาดคนที่ไม่ใช่แฟนคลับของลิซ่านะครับไปเจอลิซ่าในลุคนี้ ยังบอกเลยว่าสวยจนขนลุก เอาจริงๆนะครับหากใครเคยเจอลิซ่าตัวจริง ก็จะรู้ว่าลิซ่าในออร่าพุ่งมาก เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ หน้าเล็กๆตะมุตะมิที่แขนขายาวราวกับนางแบบ 175 ใครเห็นเธอนี่ก็จะแบบ หลงไม่ไหวทีเดียว และแฟนๆที่ไปเชียร์เธอในวันนี้นะครับบอกว่าลิซ่านั้นสวยมากหน้าเล็กผิวใสเหมือนเด็กเลย มองไกลๆคือจะวูบไม่เกินจริง และความน่ารักของลิซ่าก็คือมีช่วงหนึ่งเธอเดินกลับมารับดอกไม้ด้วย และนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีคนบอกอีกด้วยนะครับว่าลิซ่านั้นตัวจริงนะสวยมาก ตัวเล็กผิวขาวสดใส ยิ่งตอนยิ้มนี่คือแบบเห็นแก้มแบบก้อนๆแบบชัดๆ ดูแลน่าหยิกมากรอยยิ้มที่เห็นกับตาตัวเองจริงๆเนี่ยคือแบบว่าตายสนิทเลยทีเดียว เป็นรอยยิ้มพิฆาตจริงๆ จากนี้แล้วนะครับก็ยังมีคนบอกว่าตอนที่ลิซ่านั้นเดินกลับไปขึ้นรถนะครับได้เห็นแบบว่าเต็มตาตัวเองสองตา ตัวจริงน้องคือสวยมากสวยไม่ไหว อยากให้มาเห็นกับตา สวยจนเพื่อนดิฉันที่ไปหาโบกอมยังบอกว่าตะลึงในความสวยของลิซ่าเลย ตัวจริงของลิซ่านั้นขาวจั๊วหุ่นก็ดีมากจะร้องไห้ ในจอว่าสวยแล้วต้องมาเห็นตัวจริงคือคักสวยคักส่วนลุคแต่งหน้าของลิซ่าวันนี้นะครับคือมีการพูดคุยกันอย่างมากมาย กว้างขวางเลยทีเดียวครับ แต่งหน้าอ่อนๆ ปัดแก้มฉ่ำทาปากชมพูย้ำๆสะพายกระเป๋าทรงอีเกิลวุ้ยโพเมโซหลุดกรอบจากเกาหลีมาก นานๆทีเราจะเห็นทรงผมแบบนี้แม่ปกติเราจะเห็นแฟชั่นไดรตรงจากช่างผม in Korea ที่ไม่ว่าจะกี่งานกี่งานก็ตามหลอกหลอนอยู่ตลอดตลอดสวยไม่สวย แต่ว่ามันซ้ำไปซ้ำมา และพอออกมาจากเกาหลีนะครับเราก็จะเห็นทรงใหม่เปลี่ยนทรงใหม่ หลายคนนี้ก็ถึงกับบอกว่าอีฉันถึงกับใจชื้นขึ้นมาเลยเจ้าค่ะไม่นาย แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่า แมงแห่ง YG พร้อมกับสไตลิสต์บินตามมาแต่งหน้าทำผมถึงไทยแลนด์แดนสุวรรณภูมิเลยเจ้าค่ะ แต่ก็ว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้แมงทำดีมาก ทีมทั้งสไตลิสต์ของลิซ่านี่คือดีมากครับ หน้าแม่ลอยเหมือนบูการีที่เกาหลีคือเลิศแล้ว เอาจริงๆ และด้วยความที่ทีมงานของ YG ตามมานะครับ ก็เลยคิดไปถึงขั้นว่าทีมงานของ YG ตามมาขนาดนี้ สัญญารายบุคคลของลิซ่านั้นต่อแล้วหรือยังหรือว่าสัญญาของ Celine ฉบับนี้นะครับยังเป็นฉบับเก่าที่ YG นั้นรับมาอยู่ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป และอีกหนึ่งอย่างครับที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือแรงสนับสนุนจากแฟนๆ ที่พากันไปให้กำลังใจลิซ่านั้นมากขึ้นกว่าเดิม และสิ่งนั้นเองนะครับก็ทำให้ลิซ่านั้นถึงกับยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่เข้างานจนกระทั่งแวะรับดอกไม้สีเหลืองสีโปรดของเธอจากแฟนๆก่อนเดินทางกลับ ซึ่งในระหว่างที่เธอเดินทางกลับเนี่ยนะครับเธอก็แวะทุกมุมจอดสุมองที่เดินผ่านจริงๆ ขณะจะเดินออกจากประตูไปขึ้นรถแล้วนะครับเธอก็เหลือบมองตามเสียงกรี๊ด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 กันส่งไป พอจับสัญญาณเสียงได้เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเธอก็ก้มมองแล้วก็วิ่งมาโบกไม้โบกมือให้กับแฟนๆที่ชั้น 2 เพื่อบอกให้รู้ว่า เธอรับรู้ถึงการมาของแฟนๆและก็ความอดทนที่รอเจอเธอแค่เสี้ยววินาที ซึ่งนั่นก็ทำให้แฟนๆที่มารออยู่ตรงนั้นร่วม 5 ชั่วโมง ถึงกับหายเหนื่อยในการได้รับพลังงานบวกกลับมา จนเกิดเป็นภาพซ้อนเมื่อครั้งในอดีตที่เธอนั้นเดบิวต์ใหม่ๆ แล้วเธอก็เงยหน้าไปหาแฟนๆ พร้อมกับโค้งขอบคุณ และตอนนั้นเองนะครับแฟนคลับของเธอนั้นไม่ได้เยอะขนาดนี้ ก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเมื่อไรอย่างไรจะดังหรือว่าไม่ดัง เธอก็ยังคงสม่ำเสมอกับแฟนๆ อยู่เสมอนั่นเอง และนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีโมเมนต์เปิดกระจก bye bye แฟนคลับอีกเช่นเคย ส่วนในโลกโซเชียลเองนะครับโอ้ต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆลิซ่านั้นกวาดเทรนด์โลกบน Twitter ไปแบบ 3 แท็กติด พร้อมกับเทรนด์ใน Twitter ในไทยไปอีก ส่วนในจีนเองนะครับเป็นกระแสจนขึ้นอันดับหนึ่งบนเวยป๋อกับแท็กลิซ่าผมหยิกเลยทีเดียว ซึ่งแท็กนี้เองนะครับมีคนเข้าไปอ่านมากกว่า 30 ล้านครั้ง จนทำให้คนที่เห็นแท็กนี้นะครับถึงกับงงว่าจริงๆบัญชีของลิซ่านั้นถูกบล็อกเนื่องจากว่ามีการแสดงที่ฝรั่งเศสไป และก็ศิลปินในจีนเนี่ยอีก 2-3 คนที่ไปดูด้วยมีความสงสัยว่าจะถูก soft block ไปด้วยเช่นกัน แต่ทำไมเจ้าของที่แท้จริงอย่างลิซ่าเนี่ยที่ไม่ใช่ account บนเวยป๋อยังคงถูกค้นหาทุกๆ 2 วัน แถมขึ้นเทรนด์อีกต่างหากเขาไม่เข้าใจเลยว่างงมาก อันนี้ก็เรียกว่าเป็นปัญหาของเขาไป ส่วนแฟนๆของลิซ่านะครับก็หวีดถวายหัวกันสุดฤทธิ์ในเวยป๋อกันเลยทีเดียว ส่วนในเกาหลีใต้เองนะครับชาวเน็ตก็ยังคงทึ่งในสัดส่วนของลิซ่าทุกครั้งที่เป็นภาพทั้งตัวของเธอออกมา ก็เรียกว่าหุ่นของเธอนั้นคือหุ่นฟ้าประทานที่คนเกาหลีใต้นั้นพูดอยู่มิขาดสายว่าหุ่นดีจริง และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ และก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ
안녕하세요, 리사입니다. 저는 현재 셀린 뱅콕 시암 paragon store reopening 와 있습니다. 잘 보고 갈게요. <laughs>